สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องบีสามเหลี่ยมออโต้อีกเช่นเคยนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้มีรถมาแนะนำ2ตัวนะคะ เป็น โตโยต้า ยาริส 1.2 High นะคะ แล้วก็เป็น โตโยต้า ยาริส 1.2 สปอร์ตพรีเมียม ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้อะไรบ้าง เป็นเจ้า โตโยต้า ยาริส High ก่อนนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ล้อแม็ก กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ อันนี้ไมล์จะอยู่ที่ 43,605 โลนะคะ ราคาเพียง 539,000 บาทเองค่ะ แต่ถ้ามาหาหนูวันนี้นะคะ ลดไปเลยค่ะ 100,000 บาท เหลือเพียง 439,000 บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวมาดูรอบรถอีกตัวหนึ่งกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น โตโยต้า ยาริส 1.2 สปอร์ตพรีเมียม ค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วก็ล้อแม็กเช่นเคยค่ะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ แต่ถ้ามาหาหนูก็จะลดไปเลยค่ะ 100,000 บาท เหลือเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถเป็นปี 2021.22 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 20,159 กิโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันนะคะ อันนี้ภายในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เป็นปุ่มปรับกระจกนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มฟุตสตาร์ทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงเปิดฝาถังนะคะ ฝาถังน้ำมันแล้วก็ฝากระโปรงรถค่ะ อันนี้เป็นที่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายโทรศัพท์เนาะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 6 นิ้ว แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็มีปุ่มให้ปรับแอร์นะคะ แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ถักด้วยด้ายสีแดง เย็บด้วยด้ายสีแดงเนาะ อันนี้เป็นห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ แล้วก็มีไฟอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เปิดได้ อันนี้ด้านข้างฝั่งคนขับก็จะมีกระจกมาให้แล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกัน อันนี้เป็นภายในรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถอีกคันหนึ่งกันครับ นี่ค่ะ อันนี้เป็นฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะ ปุ่มปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะคะ แล้วก็มีปุ่มล็อกกระจกรถให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทเหมือนกัน แล้วก็มีระบบตรงนี้ให้กดด้วยนะ อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงรถนะคะ อันนี้ภายในรถครับ อันนี้จะเป็นปุ่มคล้ายๆตัวนั้นเลย ก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็รับสายโทรเข้าโทรออก แล้วก็เปลี่ยนเพลงเนาะ หน้าจอทัชสกรีนเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นแอร์ออโต้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะมีกระจก เขาเรียกว่าอะไรนะ กล้องมองหลังมาให้ ก็มีไฟให้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีให้เหมือนกัน ด้านหลัง ฝั่งผู้โดยสารก็กว้างขวางนะคะ ภายในรถนะ เดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงรถให้ดูนะคะ อันนี้เป็น ภายในฝากระโปรงรถนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำ ไม่เคยจมน้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งกันนะ นี่ครับ ภายในห้องเครื่องนะ เดี๋ยวไปดูรอบคันรถกันครับ ด้านหลังนะ สามารถเก็บของได้เยอะ เก็บสัมภาระได้เยอะจุใจเลยครับ มีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะ ตัวนี้เปิดด้านหลังให้ดูไม่ได้นะครับ ค่ะหากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาหาหนูน้องบีสามเหลี่ยมออโต้ได้นะคะ